คุณแม่ค้าคุณช่วยเขียนบริษัทเยลโล่ที่อยู่เข้าไปหน่อยคือเขาอาจจะเกิดอารมณ์หงุดหงิดแล้วลูกค้าฉันต่อแถวอยู่
ครับ
นึกออกไหมฮะลูกค้าฉันต่อแถวกำลังจะซื้ออยู่นะฉันจะไม่เขียนอะไรกับบิลอะไรให้คุณขนาดนี้แต่ถ้าเกิดเขียนนิดๆหน่อยๆยังได้
ครับ
ตรงนี้ค่ะอาจารย์เจียมแนะนำคืออะไรให้ทุกคนไปทำตายางค่ะ จดนะคะตายาง
ตายาง
เคยเห็นตายางที่เป็นโลโก้ห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทเราไหมคะ
ให้ทำตรายาง
ไม่ใช่ตายางตัวนั้นนะหลายคนเข้าใจผิดนะ
ตายางในการเปิดบริษัทไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ตายางที่เป็นรูปโลโก้อะไรตอนที่เราไปจดทะเบียนเปิดบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะคะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ต้องทำใหม่อีกอันนึง
ทำใหม่ทำขึ้นมาใหม่
ทำขึ้นมาใหม่เพื่ออะไร
เพื่ออะไรทำเขียนเลยค่ะชื่อบริษัทเยลโล่จำกัด
ไอ้ตายางเนี้ยคือเราไม่ต้องไปเสียเวลาเขียนเราปั๊มลงไปเลยใช่ไหม
อาจารย์จะไม่ใช่
ประทับตาไปเลย ดังนั้นไอ้ตายางตรงนี้เนี่ยคุณก็ระบุไปเลยว่า ชื่ออะไรนะ ชื่อนิติบุคคลเลยไหม
ชื่อบริษัทอ่ะบริษัท
คุณก็ใช้ชื่อบริษัทเลยเนี่ย
เยลโล่จำกัด
Yellow
เยลโล่ก็เขียนของตัวเองก็ไม่ถูกอาจารย์
Yellow จำกัด โอเคแล้วก็มีที่อยู่ด้วย
แล้วก็ใส่ที่อยู่66เดิน
66/152ตำบลอะไรอำเภออะไรอะไรไหมนะ
อ่าฮะ
แล้วคุณก็
เลขประจำตัวผู้เสียภาษีตรงนี้สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี
Tax ID ใส่เข้าไป
ตรงนี้ใช่ไหมที่คุณจะต้องมีข้อมูลที่เป็น
ค่ะค่ะ
ให้เขาทำตายางขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
ไปร้านตายางเลยใส่ตรงนี้เข้าไปโลโก้ไม่ต้องนะแค่นี้ก็พอ
เอาแค่นี้พอเพื่อให้มันแค่ง่ายและตรงนี้มันจะได้ถูกต้อง
ใช่ใช่ตรงเนี้ยค่ะพอไปถึงร้านแตงโมใช่ไหมก็บอกเขาว่าตรงนี้ไม่ต้องเขียนคำว่าสดนะแล้วเขียนอะไรเขาจะบอกว่าไม่ต้องเขียนอะไรเลยเว้นว่างไว้ แต่อย่างอื่นเขียนนะคะวันที่ก็เขียน
อืม
แล้วก็รายละเอียดว่าแตงโมกี่ลูกลูกละกี่บาทก็ให้เขียนแล้วรวมเป็นเงินเท่าไหร่ก็เขียนปกตินั่นแหละแต่เว้นตรงนั้นเอาไว้เว้นแล้วเสร็จยังไงต่อเราถือบิลเงินสดตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
กลับมาที่บริษัทแล้วเอาตาประทับแบบประทับดึ้งลงไปเลยไม่ต้องเขียนจะได้รวดเร็วนะคะก็สามารถที่จะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้
ครับ อ่า
และยิ่งไปกว่านั้นหากคุณโอนเงินหลักฐานยิ่งแน่นค่ะคุณก็เอาใบโอนเงินเนี่ยปริ้นออกมาแล้วก็มาแนบกับบิลเงินสดได้อีก
ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดไม่มีใบโอนเงินก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าราคามันไม่เยอะ
โอเค